เดี๋ยวมาดูงานดัดแชสซีมิตซูบิชิไททันกันต่อเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราก็จะต้องดัดในส่วนของด้านท้ายให้ได้ก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนสังเกตดูด้านท้ายนะครับ ก่อนดัดแล้วก็ ขั้นตอนดัดนะครับว่า ลักษณะของ ตัวแชสซีมันเป็นยังไงนะครับ ก็คือ ลักษณะของแชสซีเนี่ยนะครับ ด้านท้ายมันจะโค้งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ปลายของแชสซีด้านท้ายเนี่ยนะครับ มันจะบิดไปทางขวา นะครับ มันก็เกิดขึ้นจากการดันมุมทะแยงของตัวแชสซีด้านหลัง นะครับ ก็คือดันมุมทะแยง ด้านท้ายเนี่ยนะครับ ในส่วนของคาน แชสซีตัวท้าย นะครับ มันไม่ได้อยู่ด้านท้ายสุดนะครับ มันก็จะขยับเข้าไปด้านในประมาณสัก1ศอกนะครับ ทีนี้เวลาดันมุมทะแยงดันผิดที่ นะครับ เหล็กมันก็จะบิดเบี้ยวไปคนละทิศคนละทางนะครับ ปกติก็ต้องดัน นะครับ ให้อยู่ในแนวนี้นะครับ ก็คืออยู่ในท่านี้นะครับ ให้ตรงกับ หูยึดกระบะ นะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง นะครับ ถ้าเราดันตรง คานขวางแชสซีเลยนะครับ มันไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับ ลักษณะของแชสซีของเขาเนี่ยนะครับ มันจะ ออกแบบมาไม่เหมือนกันนะครับ เวลาเราดัด เวลาเราแก้แชสซีนะครับ เราก็จะต้อง คำนวณนะครับ ถึงตัวแชสซีด้วยนะครับ ว่าเราจะ ดันว่าเราจะแก้ไปในทิศทางไหน นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ หลังจากที่ดัน แชสซีให้ตรงแล้วนะครับ ช่างศักดิ์ก็ใช้ไม้นะครับ วางขวางด้านข้าง แล้วก็ใช้โซ่ แล้วก็ใช้ไฮดรอลิกดัน นะครับ พอเราดันได้ที่นะครับ ก็มาดันมุมทะแยงตรงนี้ไว้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวช่างศักดิ์จะวัดให้ดู นะครับ ปกติภาพตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นแนวนอนเนาะนะครับ แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจว่า จับโทรศัพท์ผิดท่าหรือเปล่านะครับ มันก็เลยกลับมาเป็นแนวตั้งอย่างนี้นะครับ ก็หลังจากที่ดันมุมทะแยงด้านท้าย ให้เท่ากันทั้งสองฝั่งแล้ว นะครับ เพราะว่า ไททันคันนี้นะครับ มุมทะแยงก็เพี้ยนแชสซีก็หักหลายที่มากนะครับ จุดอ่อนของเขาเลย นะครับ ก็อยู่บริเวณช่วง ด้านหน้าของล้อนะครับ ของมิตซูบิชิไททันตัวนี้นะครับ ตัวหน้าล้อนี่ นะครับ แต่ด้านหน้าไม่ต้องห่วงด้านหน้าของเขานี่แข็งนะครับ แต่ตรงกลางนะครับ บริเวณตรงโค้งนะครับ ของตัวแชสซีเนี่ยนะครับ มันจะให้ตัวได้เยอะกว่าเพื่อนนะครับ เวลา เวลาดัดแชสซีนะครับเราก็จะต้อง คำนวณตัวเหล็กให้ดีๆนะครับถ้าดันผิด พลาดประการใดนะครับตัวหน้าเหล็กของแชสซีไททันเนี่ยมันจะพลิกเร็วมากมันจะเหมือนกับ แชสซีของนาวาร่านะครับนาวาร่ากับไททันเนี่ย นะครับตัวหน้าบนของเขามันจะแคบนะครับแล้วก็ตัวหน้ากว้างด้านข้างของเขามันจะกว้างเยอะแต่หน้าบนเนี่ยแคบมาก แล้วก็ไททันตัวนี้ก็เหมือนกันหน้าบนนี่แคบนะครับหน้ากว้างก็ยังไม่กว้างเท่าไททันนะครับแต่มันจะไป ใหญ่บริเวณช่วง ด้านหน้าของแชสซีนะครับจะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วก็มีเหล็ก2ชั้น นะครับแล้วก็มีคานขวางที่แข็งแรง นะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้แก๊สนะครับลน สีโป๊ออกนะครับเพราะว่าคันนี้เคยเกิดอุบัติเหตุก็คือพลิกคว่ำมาแล้วก็ ตัวหัวเก๋งนะครับกดทับแชสซีลงไป ทำให้ตัวแชสซีเนี่ยมันบิดผิดรูปแล้วก็ด้านท้ายนี่มันหักขึ้น นะครับก็วิธีการซ่อมที่เขาซ่อมมานะครับก็คือใช้วิธีการ หักแชสซีเอาเลยนะครับก็คือใช้โซ่คล้องด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายนะครับตรงกลางเนี่ยนะครับก็ใช้แม่แรงนะครับขึ้นตรงกลาง นะครับแล้วก็หักเลยนะครับทำให้ แชสซีเนี่ยมันเหล็กมันไม่มีทิศทางไป นะครับแล้วก็ทำให้ตัวแชสซีเนี่ยยุบหัก ก็คือถ้าเพื่อนๆทุกคน มองดูตาเปล่านะครับก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่าแชสซีเนี่ยนะครับบริเวณที่ช่างศักดิ์เป่าไฟเนี่ยมีทั้งรอยบุบรอยยุบรอยหักเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะว่าท่อนนี้นะครับ จากคานใต้เกียร์นะครับขยับมาบริเวณล้อหลังเนี่ยนะครับ คานขวางของมิซูบิชิตัวนี้นะครับจะไม่มีในส่วนของตรง โค้งตรงนี้นะครับเขาจะไม่ทำคานขวางไว้เพื่อที่จะให้ นะครับการยุบตัว นะครับของเขานะครับเวลารถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับจะได้มีประสิทธิภาพนะครับก็คือจะช่วย save นะครับ ในส่วนของน้ำหนักนะครับไม่ให้มันกระจายไปเยอะก็คือหักที่เดียวเนี่ยตรงนี้เป็นจุดอ่อน นะครับของแชสซีไททัน นะครับที่ช่างศักดิ์ก็เคยดัดแชสซีมานะครับ มันจะ หน้าเหล็กของเขาเนี่ยนะครับปกติมันจะเป็นหน้าตั้งตรงนะครับแต่ถ้าเราดันผิดวิธีเนี่ยมันจะพลิกเร็วมากเห็นไหมครับทุกคน เราจะสังเกตในกล้องที่ช่างศักดิ์ถ่ายเนี่ยตัว แชสซีเนี่ยมันจะหักเป็นป้องๆนะครับแล้วก็จะมีรอยบุบรอยยุบนะครับรอยบุบรอยยุบตรงนี้มันเกิดจากการใช้แม่แรงนะครับดันขึ้นอย่างเดียวแล้วก็ทำให้เหล็กไม่มีทิศทางไป นะครับเดี๋ยวช่างศักดิ์จะเอาตรงนี้ลงก่อนอันนี้ก็คือใช้โซ่คล้องแล้วก็ใช้เหล็กนะครับรองด้านบนเพื่อที่จะไม่ให้แชสซียุบแล้วก็ใช้แม่แรงตัวเล็กตรงนี้นะครับค้ำตรงนี้ไว้แล้วก็ขึ้น นะครับขึ้นให้น้ำหนัก ของโซ่นี้มันตึง นะครับบริเวณในส่วนของที่ช่างศักดิ์ใช้มือลูบอยู่ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะใช้ไฮดรอลิกดันนะครับดันเพื่อที่จะให้หัวมัน ดันมันทิ่มลงไปนะครับทำให้เหล็กมันคลายตัวออกนั่นเองนะครับก็สังเกตดูแม่แรงนะครับช่างศักดิ์ใช้แม่แรงอยู่2ตัว นะครับด้านหน้า นะครับหน้าซ้ายของหัวแชสซีก็ต้องคล้องโซ่ไว้ด้วย นะครับแล้วก็ ตรงหูยึด หัวเก๋งตรงกลางนะครับก็ใช้แม่แรงขึ้นตรงนั้นนะก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ไฟแช็กมันจุดไม่ติดนะครับก็คือไฟแช็กแบบที่ช่างศักดิ์ใช้เนี่ยนะครับ ก็เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีขายแล้วก็มีถ่านขายนะครับแต่เดี๋ยวนี้มีไฟแช็กขายแต่ไม่มีถ่านขายนะครับเพราะว่า ถ่านที่ช่างศักดิ์สั่งมาเนี่ยมันคุณภาพมันไม่ค่อยดีนะครับมันจะกดแล้วมันจะเป็นประกายไฟยากนะครับมันก็ต้องลำบากนิดนึงก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นไฟแช็กแทนนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยไฟแช็กที่เขาทำขายตามร้านขายวัสดุเกี่ยวกับเครื่องมือช่างนะครับเกี่ยวกับหัวแก๊สหัวเชื่อมประมาณนี้เขาจะมีขายแล้วก็มันจะมีคุณภาพที่ดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูงานกันเลยนะครับก็ ทำคนเดียวก็จะแบบนี้นะครับมือนึงก็จะเป่าไฟนะครับมือนึงก็จะขึ้นแม่แรงนะครับก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า แชสซีนะครับทั้งด้านบนด้านล่างนะครับมันจะลงมาอยู่ในแนวเดียวกันนะครับก็คืออยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในเส้นตรงที่เราต้องการนะครับแต่ในส่วนของ ตัวเหลี่ยมสันนะครับที่มันเสียไปนะครับฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับเราก็ค่อยมานะครับดึงกระตุกสันกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวช่างศักดิ์จะทำให้ดูตอนนี้ก็คือเอาแชสซีทาง ฝั่งที่มันเสียหายมากที่สุดเนี่ยนะครับให้มันลงได้ที่ก่อนเพราะว่าตรงนี้ ข้างขวารถที่มันลงข้างขวาเนี่ยนะครับแชสซีมันหัก ให้เพื่อนๆทุกคนนึกตามนะครับบริเวณหูยึดลูกยางหัวเก๋งนะครับตัวบนนะครับเวลาน้ำหนักหัวเก๋งมันลงกระแทกนะครับแล้วก็ด้านล่าง มี หูแหนบนะครับมีหูแหนบ แล้วก็พอน้ำหนักมันลงปุ๊บมันจะทำให้หน้าแชสซีเนี่ยพลิกมาทางด้านขวา นะครับแล้วก็แชสซีมีการหัก นะครับมีการหักแล้วก็ยุบด้วยนะครับวิธีการเอาออกที่ถูกวิธีเนี่ยนะครับก็ต้องดันหัวแชสซีให้มันทิ่มลงไปแล้วก็ดึงหน้าแชสซีเนี่ยเข้าหากันทั้งสองฝั่งเพราะว่าคันนี้นะครับหน้าแชสซีด้านบนเนี่ยมันแบะออกทั้งสองข้างเลยนะครับเล็งด้วยตาเปล่านี่รู้เลยนะครับว่าแชสซีนะครับทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเนี่ย หน้าแชสซีมันหักไปคนละทิศคนละทาง นะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการแก้เนี่ยมันจะยากนิดนึงนะครับช่างศักดิ์ต้องขอดูรูปลูกค้าเลยว่ารถที่ก่อนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วผมก็ค่อยมาคำนวณ ดูคำนวณวิธีการ คำนวณดูเหล็กของแชสซีของรถเนี่ยว่าตอนเกิดอุบัติเหตุมันจะบิดไปในทิศทางไหนแล้วก็สังเกตดู รอยดัดที่เขาดัดมาเขาจะดัดกันยังไงนะครับแล้วเราค่อยมารวบรวมความคิดแล้วก็ค่อยแก้ อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คือ นะครับช่างศักดิ์เนี่ยเริ่มที่จะ ดึงแชสซีให้มันกลับมาเข้าที่ก่อนนะครับก็ ดึงแชสซีให้แชสซีเนี่ยกลับมาอยู่ในลักษณะที่ เหมือนเดิมดึงแชสซีให้กลับมาอยู่ในลักษณะที่เหมือนเดิมให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ คำนวณตรงนี้นะครับเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าแชสซีของเราเนี่ยเราจะแก้เราจะดัดไปในทิศทางไหนนะครับแชสซีรถ ลูกค้าเนี่ยมันถึงจะกลับมาใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุดนะครับนี่ตอนนี้ช่างศักดิ์ดึงด้านบนเข้าหากันด้านล่างนะครับบริเวณหูยึดแหนบนะครับผมก็ใช้เป็นเกลียว นะครับเกลียวขันแล้วก็แป๊บนะครับขันให้มันด้านล่างมันถ่างออกด้านบนเนี่ยมันดึงเข้าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับช่วงนี้นะครับมันจะไม่มีคานขวางนะครับสำหรับมิตซูบิชิไทรทัน นะครับคานขวางของเขามันจะไปอยู่ไกลมากนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยนะครับเขาจะขยับมาอีกนะครับก็ การออกแบบนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ ถ้าคานเนี่ยนะครับมันอยู่ห่างกันแล้วก็หน้าแชสซีนะครับมันเล็กนะครับมันก็จะทำให้ตัวแชสซีเนี่ยนะครับบิดเบี้ยวได้เวลาเกิดอุบัติเหตุมันก็จะบิดเบี้ยวได้เร็วก็คือการยุบตัวได้ดีนั่นเองนะครับแล้วก็การขับขี่ นะครับการใช้งานบน สมรรถนะของเขาของ มิตซูบิชิไททันเนี่ยนะครับเวลาเข้าโค้งเข้าอะไรเนี่ยของเขาน่าจะโอเคเพราะว่าแชสซีของเขาเนี่ยมันจะ ให้ตัวได้ดีแล้วก็บิดตัวกลับไปกลับมาได้ดีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็มันก็มี ข้อดีแล้วก็ข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับช่างศักดิ์จะใช้แม่แรงนะครับดันนะครับดันให้แชสซีทางด้านหลังเนี่ยนะครับมันทิ่มลงแล้วก็ บริเวณรอยบุบรอยยุบนะครับมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรรอยหักรอยยุบมันก็จะคืนกลับมาแล้วก็ดึงหน้าแชสซีให้มันกลับมาตั้งตรงให้ได้มากที่สุดแล้วค่อยมาทำการไล่ดึงสัน นะครับเพราะว่าสันเนี่ยที่มันหายไปมันก็เกิดจาก การใช้แม่แรงนะครับที่มีน้ำหนักขึ้นเยอะๆแล้วก็เหล็กมันไม่มีทิศทางไปมันก็เลยทำให้แชสซีเนี่ยมันบุบเพื่อนๆสังเกตเห็นตรงนี้ไหมครับเวลาตอนนี้นะครับแชสซีเนี่ยนะครับรอยบุบรอยยุบมันเริ่มที่จะตึงนะครับตอนแรกเนี่ยช่างศักดิ์บอกลูกค้าว่าอาจจะได้ผ่าแชสซีนิดนึง นะครับอาจจะเจาะเป็นรูไม่ใช่ว่าผ่ายาวๆนะครับก็คือเจาะเป็นรูเพื่อที่จะใช้เหล็กเข้าไปแต่ง นะครับบริเวณรอยบุบรอยยุบตรงนี้นะครับ ก็แจ้งลูกค้าไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวดูดัดเสร็จนะครับ ว่างานพวกนี้เราจะต้องจำเป็นที่จะต้องเจาะหรือไม่เดี๋ยวช่างศักดิ์จะลองกระตุกดูก่อน นะครับ เพราะว่ารอยตรงนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่เหล็กมันหักนะครับ แล้วก็ใช้ไฟลนแล้วก็ค้อนตีเข้าไป หรือใช้สกัด หรือใช้ค้อนตู้สับเข้าไปเนี่ยเพื่อที่จะทำการโป๊เก็บรายละเอียดเนี่ยมันก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับนี่ด้านข้างนะครับช่างศักดิ์ก็มาไล่ดึงสันออกนะครับ เพราะว่าสันเนี่ยมันหักผิดรูปไปหมดเลยทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหูยึดแหนบนะครับ ด้านล่างซ้ายขวาสองฝั่งนะครับ มันก็หักไปคนละทิศคนละทางก็ต้องมาดึง นะครับ ดึงออกแบบนี้ อันนี้ตอนนี้ก็คือดึงนะครับ บริเวณหูแหนบ ด้านล่างขวา นะครับ ก็ทำคนเดียวนะครับ ดึงคนเดียวก็มืออีกมือหนึ่งเป่า อีกมือหนึ่งก็ขึ้นนะครับ ในส่วนของตัว ลอกกอกแกกนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ระมัดระวังด้วยนะครับ การทำงาน นะครับ งานดัดแชสซีถ้าทำคนเดียวก็ต้องวางแผนให้ดีมี safety ขนาดช่างศักดิ์วางแผนดีแล้วนะครับ บางครั้งมันก็ การเชื่อมการอะไรมันก็ยังพลาดได้เลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ การเชื่อมนะครับ บางครั้งมันเราก็คิดว่าแน่นแล้วเนาะพอเรามาเป่าไฟนะครับ เหล็กมันก็จะเกิดการยืดตัวนะครับทำให้แป้นหลุดได้ก็ต้องระวังนะครับ ถ้ามี safety safe อะไรก็ใช้โซ่อะไรคล้องไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้น้ำหนักเยอะหน่อย เพราะว่าช่างศักดิ์จะต้องดึงหูยึดแหนบทางด้านล่าง ออกนะครับ เพราะว่า ตอนที่รถมันคว่ำเนี่ยนะครับ หูยึดแหนบทางด้านล่างนะครับ มันหุบเข้าไปด้านในนะครับ พอดึงได้ที่ก็จะใช้ค้อนเตือนนี่ครับนิดนึงนะครับนี่เห็นไหมครับ พอใช้ค้อนเตือนปุ๊บเนี่ยครับเหล็กที่เราดึงแน่นๆเนี่ยมันให้ตัว นะครับ มันก็จะทำให้แป้นหลุดนะครับ นี่ตอนนี้ก็เชื่อมใหม่นะครับ เอาแน่นหนากว่าเดิม แล้วก็ใช้เป็นไฮดรอลิกมาดึงนี่ตรงนี้เลย เพราะว่าตอนนั้น มันจะมีรอยบุบรอยยุบรอยหักตรงนี้อยู่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยตอนนี้หน้าแชสซีฝั่งขวาฝั่งที่มันเสียหายเยอะๆนะครับ มันเริ่มที่จะกลับมาตั้งตรงแล้ว นะครับ คลิปวิดีโอก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าถูกใจคลิปวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างศักดิ์ ชาแนล ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปตอนต่อไปนะสำหรับงานแก้ดัดแชสซีไททันคันนี้ว่าตอนต่อไปช่างศักดิ์จะทำกันยังไง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ช่างศักดิ์ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ